ตอนตีหนึ่งที่ผ่านมาค่ะ ตำรวจได้รับแจ้งมีคนเอาระเบิดไปปาใส่บ้านคนในเวลาต่อมาจับได้เป็นวัยรุ่นค่ะที่เอาระเบิดไปปาใส่บ้านคนอายุสิบเจ็ดเท่านั้นเองชื่อว่านายสมชาย สมชายพอถูกจับได้บอก ผมเป็นคนทำระเบิดขึ้นมาเองดูตัวอย่างมาจาก ยูทูบ ลองทำดูแล้วลองเอาไปปาใส่บ้านคนดู
โอ้โห
ว่ามันจะระเบิดไหม โอ้โหนี่ค่ะขี่มอเตอร์ไซค์มากับเพื่อนนะคะ ขี่ไปผ่านบ้านคนก็เคลี้ยงเข้าไปช่วงประมาณทุ่มกว่าหลังหนึ่งเป็นบ้านของใครรู้ไหมพี่ไก่
ครับ
บ้านกำนัน
อืม
กำนันตำบลหนองข้างคอกค่ะและกำนันมาดูโอ้ยนี่มันระเบิดแจ้งเจ้าหน้าที่ปรากฏสี่ทุ่มมากันใหม่อีกปาอีกค่ะปาอีกรอบหนึ่งทีนี้ไล่ตามกันค่ะ คนเขารู้แล้ววัยรุ่นพวกนี้มาจากไหนก็เลยไล่ตามไปและนี่คือสภาพตอนที่เขาถูกไล่ตามนะคะ คือตอนที่ไล่เจอเนี่ยเขาจวนตัวแล้วเขาเอามีดพกที่พกมาด้วยเนี่ยไปฟันที่กระโปรงรถแล้วก็วิ่งหนี มันก็เลยโกลาหลกันทั้งคืนเนี่ยค่ะเพราะกำนันกับหลานก็ไล่ตามไปจนกระทั่งตามจับได้หนึ่งคนก็คือนายสมชาย โอ้ คือเขาบอกเขาไม่รู้ว่านี่บ้านกำนันเพียงแต่ว่าลองทำระเบิดจาก ยูทูบ
อืม
แล้วก็ปา
แล้วดูจากไหน
ดูจาก ยูทูบ ครับ
อืม
ยูทูบ เขามี สอนว่าการทำระเบิดต้องใช้ถุง หิน แล้วก็ดินปืน
อ้าวพอแล้วเราไม่บอกว่ารายละเอียดทำยังไงนะคะนี่เหตุการณ์ที่ชลบุรีค่ะ
อืมอืม อืม ครับ